อันดับแรกที่เราจะต้องมองกัน แล้วก็ควรจะมองควรจะเก็บเข้ากระเป๋าไปฝันดี ไปดื่มฉลองกับเพื่อนไปคุยในวงต่างๆ นั่นก็คือลิเวอร์พูลเป็น รองจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ทำผลงานครับหลังจาก 18 นัดเนี่ยได้ 39 คะแนนแพ้แค่ 1 นัด แพ้น้อยที่สุดนะครับแพ้น้อยกว่าอาร์เซนอลจ่าฝูงที่ 40 คะแนนด้วยซ้ำ ถ้าถามเมื่อต้นฤดูกาลหรือว่าย้อนไป ตอนเปิดซีซั่นเนี่ยเอาไหมเพื่อนๆเอาไหม เยอร์เกน คล็อปเอาไหมนะครับเอาแน่นอนครับผลการแข่งขันแบบนี้ เราเนี่ยน่าจะมองว่า เราจบปีนี้ครับ 2023 อย่างค่อนข้างที่จะ strong นะครับแล้วก็ไปลุ้นว่า 2024 ครับเราจะต้อง stronger นะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Deep Red Talk นะครับเรื่องแดงเข้มข้นสำหรับสายลึกลิเวอร์พูลนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเกมที่เรียกกันว่าสำคัญนะครับแล้วก็ เรียกว่าจำเป็นสำหรับลิเวอร์พูลหรือว่าอาร์เซนอลนะครับก็จบลงไปนะครับที่แอนฟิลด์ด้วยผลเสมอ 1-1 นะครับก็ว่ากันว่าอย่างที่ผมได้เกริ่นครับว่าใครก็มองว่านี่คือนัดอาจจะชี้ชะตา โน่นนี่นั่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อผลมันเสมอออกมาสำหรับลิเวอร์พูลครับแล้วก็มีประเด็นดราม่าตามมามากมายนะครับในโลกออนไลน์หรือว่าจาก บางสถานการณ์ในการแข่งขันเองก็ตามนะครับ ส่วนตัวก็อยากจะแจ้งแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับว่าก็นิ่งๆเอาไว้ครับ ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้นะครับมีเรื่องราวมากมายนะครับเราก็จะเก็บมา คิดหรือว่าเก็บมา เป็น toxic นะครับเป็นพิษเยอะแยะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าฟุตบอลก็เล่นสนามเดียวกันนะครับผมกำลังพูดถึงประเด็นที่จะมีการพูดถึงการรดหญ้า สนามมากไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าการตัดสินของกรรมการนะครับในหลายๆสถานการณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นมาร์ตินโอเดการ์ดกับจังหวะแฮนด์บอลไม่แฮนด์บอลในครึ่งแรกนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ผมอยากจะให้มองแบบนี้ครับในระหว่างที่อัดรายการกันอยู่นะครับก็เป็นช่วงคริสต์มาส ต่อด้วย New Year นะครับคริสต์มาส 2023 New Year 2024 นะครับสิ่งที่เรานะครับแฟนลิเวอร์พูลและจริงๆแฟนบอลทั่วไปนะครับแต่ว่าในที่นี้ก็คือลิเวอร์พูล จากแมตช์นี้กับอาร์เซนอลก่อนที่ หลังเที่ยงคืนนะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันอังคารที่ 26 วัน Boxing Day เนี่ยวันมอบของขวัญเนี่ยจะบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวของเบอร์ลี่เนี่ยนะครับต้อง take นะครับต้องเก็บเอาไว้มันควรจะมีแต่ เรื่องบวกๆนะครับ ส่งท้ายปีนะครับอันดับแรกที่เราจะต้องมองกันแล้วก็ควรจะมองควรจะเก็บเข้ากระเป๋าไปฝันดีไปดื่มฉลองกับเพื่อนไปคุยในวงต่างๆที่จะเจอเพื่อนเจอครอบครัวในช่วง สิ้นปีแบบนี้นะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลเป็น รองจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ทำผลงานครับหลังจาก 18 นัดเนี่ยได้ 39 คะแนนแพ้แค่ 1 นัดแพ้น้อยที่สุดนะครับแพ้น้อยกว่าอาร์เซนอลจ่าฝูงที่ 40 คะแนนด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นครับเป็นอะไรที่ถ้าถามเมื่อต้นฤดูกาลหรือว่าย้อนไป ตอนเปิดซีซั่นเนี่ยเอาไหมเพื่อนๆเอาไหม เยอร์เกน คล็อปเอาไหมนะครับเอาแน่นอนครับผลการแข่งขันแบบนี้นะครับดังนั้นครับเกมเดียวที่ผ่านมาหรือว่าเกมเสมอ 0-0 กับปีศาจแดงซึ่งทำให้ เหมือนกับว่า 2 นัดสุดท้ายในแอนฟิลด์เนี่ยนะครับเราทำแต้มหล่นไป 4 คะแนนเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปเสียดายอะไรครับเพราะว่าให้มองที่ภาพรวมกันก่อนนะครับว่า ภาพรวมนั้นทำได้ดีแล้วนะครับกับการได้เป็นหรือได้แต้มนะครับเป็นอันดับที่2นะครับ แล้วก็มีลุ้นต่อไปนะครับแล้วก็สภาพแล้วก็ทรงทุกอย่างนั้นถือว่าค่อนข้างดีนะครับภายใต้ในสิ่งที่ทาง KMD นะครับพูดมาตลอดทั้งใน YouTube ที่นี่แล้วก็ในเพจไข่มุกดำนะครับนั่นก็คืออันนี้เป็นลิเวอร์พูล 2.0 นะครับเป็นทีมใหม่ เป็นทีมเด็กนะครับ มิดฟิลด์นี่ใหม่ยกแผงนะครับแนวรุกนี่แทบ จะไม่ค่อยได้เล่นกันมาก่อนเลยก่อนหน้านี้มารวมกันมา combination กันนะครับมาเป็นทีมชุดนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ กองหลังนะครับเกมรับนะครับก็ถือได้ว่าเราก็ยังไม่ได้ลงตัวเหมือนที่ทราบกันว่าเรายังอยากได้เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับหรือแม้กับมิดฟิลด์ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ยังมีคนพูดถึงเบอร์ 6 กันอยู่นะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้ที่จะพูดคือว่าเป็นภาพรวมของลิเวอร์พูล 2.0 ที่ ทำได้ดีนะครับ ฟุตบอลมันเป็นแบบนี้ครับตอนนี้เสียงเบอร์ 6 มันเริ่มเบาลงไปแล้วเพราะอะไรครับ ในเพจ KMD ก็พูดไปนะครับว่าวาตารุเอนโดเนี่ยเป็นเหมือนกับของขวัญวันคริสต์มาสของลิเวอร์พูลเลยทีเดียวนั่นก็คือฟอร์มการเล่นที่ดีมากของกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ tackle โน่นนี่นั่น นะครับตัดบอลเริ่มที่จะมั่นใจออกบอลก็ดี นะครับ เราก็เลยลืมไปแล้วนะครับในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ลืมชื่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปแล้วชั่วคราวด้วยซ้ำไปนะครับเป็นการขึ้นมาในจังหวะที่บางคนเช่นโดมินิกโซบอสไลซึ่งต้นฤดูกาลดีตอนนี้ drop ลงไป นะครับหรือว่าไรอันกราเฟนเบิร์กก็ ยังมีการเรียกว่าไม่คงเส้นคงวานะครับแต่ว่า เอนโดนั้นทะลุขึ้นมานะครับอันนี้คือตัวอย่างให้เห็นว่าฟุตบอลมันมีการ พัฒนาการมีการ dynamic ก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในลักษณะนี้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของเซนเตอร์ฮาล์ฟเรามีโอเคแม้ว่าไม่ได้เล่นในเกมนี้อย่างจาเรลคอนซ่านี่ได้รับเสียงชื่นชมมากนะครับเกมนี้หนึ่งในคนที่เป็น candidate man of the match สบายๆก็คืออีบูโคนาเต้เก็บเรียบครับไม่ว่าจะมาตินเนลลี่หรือใครก็ตามที่หลุดทะลุ ขึ้นมานะครับสำหรับอาร์เซนอลโคนาเต้นี่เก็บดักนะครับทุกอย่างได้เรียบวุฒนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเกี่ยวกับเซนเตอร์ฮาล์ฟก็จะเบาๆไปแล้วหรือแม้กระทั่งแบ็คขวาเองก็ตามนะครับ ที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นทำหน้าที่แล้วก็หุบในโน่นนี้นั่นก็จะเงียบๆลงไปคือฟุตบอลมันเป็นแบบนี้ครับแต่เงียบๆไปมันก็จะมีเสียงอื่นขึ้นมาเช่น คอสซาซิมิกาสเกมนี้ก็หายปลาร้าหักอย่างที่บอก อย่างที่ทราบนะครับก็คือชนกับทางด้านของ ซาก้านะครับแล้วก็ไปกระแทกกับเยอร์เกนครอปแล้วก็แต่ว่าจังหวะที่ล้มลงไปก็ช่วงหัวไหล่ลงไป อะไรประมาณนั้นก็คงจะเจ็บแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลก็จะไม่มีแต่ โจโกเมสลงมาก็ทำได้ดีอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็โดยภาพรวมก็เลยอยากจะบอกนะครับว่า จบจากเกมอาร์เซนอลที่ผ่านมา ไม่ได้มีอะไรเสียหายอยากให้มองแบบนี้อยากให้เก็บเข้ากระเป๋าในลักษณะนี้มากกว่าสำหรับภาพรวมที่ นะครับในยูโรปาลีกก็ยังได้เข้ารอบ ทางด้านของลีกคัพก็รอบรองชนะเลิศ FA คัพเดี๋ยววันที่ 7เนี่ยจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับคือลิเวอร์พูลยังอยู่ในทุกถ้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ้นปีช่วงคริสต์มาส New Year แบบนี้ที่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นก็ลืมมันไปซะนะครับเรา move on กันดีกว่านะครับอันนั้นก็คือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ครับเจาะ detail มาอีกนิดนึงในเกมนัดนี้นะครับกับอาร์เซนอลนะครับถามว่าผมอยากจะสรุปอะไรในวันนี้ก็คือประมาณ48ชั่วโมงแล้วหลังจากที่เตะกันไปนะครับ ส่วนตัวคงต้องยกคำของมิเคลอาร์เตต้านะครับหลังเกมมาพูดแล้วกันนะครับว่า เป็นเกมที่ทั้งสองทีมเล่น เพื่อที่อยากจะชนะนะครับ ไม่ได้พูดแล้วจะไปกระแทกทางเกมก่อนหน้านี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เสมอ 0-0 นะครับแต่เกมนี้ชัดเจนครับเมื่อมีโอกาสอาร์เซนอลก็บุกนะครับรับก็รับพร้อมที่จะโต้นะครับเป็นการสู้กันด้วย intensity หรือความเข้มข้นเกมตลอด 90 นาทีบวกๆที่ค่อนข้างที่จะสูงหรือว่า high energy นะครับใช้พลังเยอะ มากๆนะครับคล็อปนั้นพูดนะครับว่า ครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกให้ลูกทีมเนี่ย calm down เลยนะครับเพราะว่ายิ่งเล่นนี่แบบ คืออุณหภูมิของนักเตะ สภาพจิตใจมันถูกบิ้วครับบิ้ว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 ลงไปก็พุ่งพุ่งทุ่มวิ่งกันนะครับ จนมัน เหมือนกับว่าจะ ตื่นตัวหรือว่ามากเกินไปนะครับต้องนิ่งบ้างเหมือนที่ผมเขียนเอาไปนะครับว่าคล็อปนั้นใช้คำว่า calm down ผมใช้ว่าเอ้ยมันต้องมี composure ก็คือมีความนิ่งนะครับ calm down คือให้สงบลงบ้างนะครับแต่ว่ามันคือประเด็นเดียวกันครับคือเรามองคล้ายๆกันเพราะมันเร่งมากไปเนี่ยทุกอย่างมันก็อาจจะดูผิดพลาดได้ง่ายนะครับอันนี้คือสิ่งที่คล็อปได้พูดในครึ่งแรก ถึงทีมในครึ่งแรกก่อนที่เขาชื่นชมในครึ่งเวลาหลังว่าทีมนั้นทำได้ดีจริงๆนะครับทำได้ดีจริงๆแล้วก็ น่าที่จะก็น่าเสียดายที่ไม่ได้3แต้มแล้วก็ชมเชยนะครับว่านี่คือสิ่งที่แฟนบอลในแอนฟิลด์สมควรจะทำแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนั่นก็คือเสียงเชียร์นะครับที่กึกก้องมากนะครับในเกมนัดนี้นะครับที่กึกก้องมากๆแล้วก็ เลยทำให้ จากเกมที่ผ่านมานะครับที่คล็อปนั้นได้พูดว่าโอ้ย ถ้าไม่พร้อมจะเชียร์อย่างนี้ก็ไม่ต้องมาเชียร์ขายตั๋วไปที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย The Kop ในแอนฟิลด์นะครับไม่ใช่เฉพาะฝั่งสแตนหลังโกลเท่านั้นทั้งสนามเนี่ย ตอบสนองในสิ่งนี้นั้นได้ดีจริงๆนะครับก็ต้องชมเชยนะครับแฟนๆในสนามแล้วก็ผมเชื่อเองว่าพวกเราเองที่เชียร์อยู่ ก็เต็มที่ใน ช่องทางทั้งหน้าจอทั้งมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเกมที่ผมว่าคล็อปเองก็ไม่ได้รู้สึก ว่าผิดหวังมากนักนะครับโดยเฉพาะ ในเกมนี้ที่ถูกนำไปก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับคล็อปยังชมด้วยครับว่าลูกเปิดของเทรนต์ที่ข้ามหัวซินเชนโก้ไปให้ซาร่านั้นยิงประตูที่ 16 ในฤดูกาลนี้ของตัวเองเป็นประตูที่ 12 ในพรีเมียร์ลีกเป็นประตูที่ 151 ของซาร่าในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเป็น ลูกเปิดที่สวยที่สุดหรือดีที่สุดที่เขาเคยเห็นมาในชีวิตเลยก็ว่าได้ขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ชมเชยลูกทีมเยอะนะครับชมเชย แทบจะ ทุกจุดนะครับที่ทำได้ดีแล้วก็แน่นอนมันมีการปรับแล้วก็อาร์เซนอลนั้นได้เปรียบในเรื่องความสดของผู้เล่นเพราะว่าลิเวอร์พูลต้องไปเจอกับทางด้านเวสต์แฮมมาเมื่อกลางสัปดาห์แล้วก็ต้องมาเล่นในสุดสัปดาห์ กับอาร์เซนอลก็คือมีการเตรียมเกมนั้นน้อยกว่าอาร์เซนอลซึ่งมีเวลาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับก็เป็นการปรับทัพทำทีมที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ชุดแรกอาจจะเป็นดีอาร์สกักโปซาร่านะครับก่อนที่ตอนหลังก็จะเปลี่ยนเอานูนเยสเอาซาร่าแล้วก็เอาเอเลียตมาเล่นทางขวานะครับก็มีการปรับหมดนะครับแดนกลางก็มีการ ปรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เคอร์ติสโจนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับคำชมเชยในเรื่องของการครองบอลนะครับแน่นอนโซบอสไลกราเฟนเบิร์กนั้นอาจจะมีบ้างนะครับแต่โดยรวมๆแล้วนะครับโดยรวมๆแล้วครอปก็ ค่อนข้างที่จะโอเคกับผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับอาร์เตต้าเอง ก็ยอมรับนะครับดังภาพที่ได้เห็นหลังจบเกมที่ทั้งคู่นั้นก็โอเคครับก็ เคารพนะครับ respect กอดกันจับมือกัน คุยกันนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็คือภาพจากเกมในตอนจบแล้วก็ในมุมมองที่ทั้งคล็อปทั้งอาร์เตต้าได้พูดถึงแล้วก็ทั้งสถานการณ์ที่ได้เห็นที่เป็นเกมที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ พยายามต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะ เอาชนะแล้วก็เล่นให้ได้ดีที่สุดนะครับสถิติก็บ่งบอกเช่นลิเวอร์พูลครองบอลใน 51 อาร์เซนอล 49 โอกาสการยิงโอกาสยิงเข้ากรอบทุกอย่างมันสูสีกันหมดแม้แต่ค่า XG ซึ่งทั้งคู่นั้นไม่ถึง1นะครับก็คือใกล้ๆ1แต่ก็ยิงได้ทีมละ1ประตูเหมือนกันทุกอย่างมันใกล้เคียงกันหมดนะครับมันก็สอดคล้องกับนัดนี้นะครับโดยจุดที่น่าสนใจก็คือว่าผมก็ยังมองนะครับว่า ทั้ง2ทีมผู้เล่นเนี่ยนะครับ ก่อนระหว่างและก็หลังเกมมีความ respect มีความเคารพกันนะครับ อยู่พอประมาณเลยทำให้เราได้เห็นเกมที่เรียกว่า เป็นนัดที่น่าชมดูสนุกนะครับ อีกเกมหนึ่งสู้กันด้วยเกมฟุตบอลนะครับอันนี้ต้องชมเชยกันมากๆสู้กันด้วยแท็กติกนะครับเช่น เจาะจุดอ่อนของกันและกันลิเวอร์พูลก็เจาะซินเชนโก้นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับก็นั่นแหละครับก็พยายามที่จะเจาะ ทางฝั่งของเทรนต์แต่ มาร์ติเนลลี่ก็ไปเจอโคนาเต้ซะนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ จุดอื่นๆก็ถือได้ว่า ต่อสู้กันหรือว่าแก้เกมกันหรือสุดท้ายก็ควรจะใช้คำว่ามันทันกันมากกว่านะครับเลยทำให้เราแทบจะไม่ได้เห็นการ domination control เกมส่งบอล หลายจังหวะนวดกันไปมีทีมหนึ่งเรียกว่าครอบครองบอลติดต่อกันเป็นเวลานานแทบจะไม่ได้เห็น สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นติดต่อหรือต่อเนื่องกันเป็นเวลานานโดยเฉพาะในแดนสุดท้ายของคู่แข่งขันนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือฟุตบอลที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็สมกับเป็นทีมอันดับ1และอันดับ2จริงๆนะครับดังนั้นครับเมื่อในมุมแรกที่ผมได้พูดไปถึงภาพรวมลิเวอร์พูล 2.0 แล้วก็ภาพรวมของเกมนั้นนี้แล้วเนี่ย ผมจึงมองว่ามันไม่ควรจะมีอะไรที่จะไป แตะในประเด็นลบอื่นๆนะครับ เราเองก็มองและพอใจแล้วกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เยือนเทิร์ฟมัวในเกมถัดไปนะครับหลังเที่ยงคืนวันอังคารนะครับต่อด้วยในบ้านกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็ถือว่าเป็น2เกมสำคัญนะครับแล้วก็จะตามด้วย FA Cup นะครับกับ อาร์เซนอลในวันที่ 7 มกราคมนะครับก็ถือว่าเป็น 2 3 4 เกมถัดจากนี้ที่ ควรจะต้องมองนะครับ แน่นอนครับเราก็คงจะต้องดูด้วยตลาดนักเตะที่เปิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นทั้งกับเราแล้วก็ทั้งกับคู่แข่งขันที่ก็คงจะเติมทีมเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนที่จะจบ EP นี้ในคลิปนี้ผมก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ลิเวอร์พูลมาถึงจุดนี้ลิเวอร์พูล 2.0 ซื้อก็ดีนะครับ ไม่ซื้อเราก็คงจะได้เห็นว่าเฮ้ย โจโกจะเล่นอย่างไร ในช่วงที่กว่า รบสแอนดรูโรเบอร์สันจะกลับมาก็น่าจะสิ้นเดือนมกราไอซิมิกาก็คล้ายๆกันเราไม่มีแบ็กซ้ายแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ แต่ว่าก็มันก็เป็นโอกาสนะครับเดี๋ยวก็จะไม่มีซาร่าเดี๋ยวก็ในเอเชียนคัพก็จะไม่มีเอนโดนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นโอกาสของคนอื่นๆครับแล้วมันก็จะอาจจะเป็นช่องทางให้สโมสรอาจจะซื้อใครเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ณเวลานี้เอาแค่เกมนี้ที่เอาอาร์เซนอลเนี่ยซึ่งเป็นเต็งแชมป์หมายความว่าปีที่แล้วพวกเขาก็ลุ้นจนถึงช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปพลาดให้แมนซิตี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐานเนี่ยและอาร์เซนอลยังเติมตัวผู้เล่นอย่างเด็คแคนไรส์ขึ้นมานะครับมีเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างกาเบรียลหรือว่าอย่างซาลิบาซึ่งโคตรเหนียวนะครับ ขึ้นมาเพิ่มเติมเรียกว่ามารวมกันได้ดีด้วยเนี่ยนะครับดังนั้นครับลิเวอร์พูลสู้ได้นะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่า เราเนี่ยน่าจะมองว่า เราจบปีนี้ครับ 2023 อย่างค่อนข้างที่จะ strong นะครับแล้วก็ไปลุ้นว่า 2024 ครับเราจะต้อง stronger นะครับก็เป็นมุมที่ฝากไว้ในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าหลังจากจบเกมเบอร์ลี่หรือว่าช่วงนี้ครับก่อนปีใหม่อาจจะได้มาเจอกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า EP นี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ move on ครับแล้วก็ถือว่าเราทำได้ดีมากๆแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มาอวยทีมตัวเองแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะเก็บเข้ากระเป๋านะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับสวัสดีครับ